คือผมไม่เคยเห็นหมาที่ไหนที่มันว้าวขนาดข้าวเหนียวมาก่อนเลย เก่งภูมิใจในตัวหนูนะ ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยนะ คือ ผมพูดไม่ออกผมภูมิใจมากเลย โอ้โห แม่งมาเหนือวะ ไอ้ข้าวเหนียวแม่งมาเหนือว่ะวันนี้ เอาจริงดิ นั่งอย่างงี้จริงดิ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> แล้วขึ้นไปยังไงอะ ข้าวเหนียว หนูขึ้นมายังไงอะลูก สัมภาษณ์หน่อยสิ <laughs> หนูขึ้นไปยังไง <laughs> รองเท้าอยู่ไหนวะเนี่ย เอาจริงดิ โอ้โห รอยเท้าหน้ารถเต็มไปหมดเลย หนูขึ้นจากทางนี้เหรอ <laughs> เอาจริงดิเหนียว โหย โหถ้ายายอยู่เนี่ยไม้เรียวในมือยายสั่นแน่ แกจะนั่งตรงนั้นจริงดิ โอ้โห เงาสะท้อนเห็นรอยเท้าหน้ารถไหมครับเห็นไหมเห็นไหมผมจะให้ดูรอยเท้าหน้ารถเต็มไปหมดเลยอะ เอาจริงนั่งอีกดิ ลงมา ก่อนที่ยายจะกลับบ้านนะลูกนะ <laughs> จริงจังดิ แกนี่มันที่สุดจริงๆเลยอะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนูออกข่าว3579ช่อง8หนูออกทุกช่องเลยลูก โคตรไม่แปลกใจเลยคือหนูแบบ top form ที่สุดแหละเกิดมาเนี่ยเก่งภูมิใจในตัวหนูมากเลยรู้ไหม หนูมันเป็นหมาที่ the best of the best แล้วเข้าใจไหม เก่งเนี่ยภูมิใจในตัวหนูมาก <laughs> แต่ว่าหนูอย่าทำแบบนี้ให้ยายเห็นนะเดี๋ยวยายว่าโอเคไหมลงมานะ ให้ช่วยไหม <laughs> โอ้ดูมันนั่งหาวซะงั้น ก็หนูขึ้นไปเองหนูก็ต้องลงมาเองโอเคเปล่า <laughs> ผมแบบ ทุกคนผมเล่าเหตุการณ์ก่อนนะว่า <laughs> ผมเดินออกมาผมเจอแบบนี้ผมมีช็อกนะแล้วเอานอนต่อเฉย <laughs> แกมันที่สุดเลยเว้ยไอ้ข้าวเหนียว แกมันที่สุดจริงๆไม่แปลกใจเลยว่านิสัยมึงเป็นแบบนี้มึงถึงได้ดังทั่วประเทศเลยมันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมเล่าก่อนว่าผมเปิดประตูห้องเดินออกมาแล้วผมก็เจอเขานอนอยู่บนหลังคาแบบเนี้ยคือ เฮ้ย คือผมค่อนข้างจะภูมิใจในตัวเขามากๆนะคือผมไม่เคยเห็นหมาที่ไหนที่มันว้าวขนาดข้าวเหนียวมาก่อนเลยเก่งภูมิใจในตัวหนูนะภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยนะคือ พอผมพูดไม่ออกผมภูมิใจมากเลย <laughs> คืออึ้งมากเลยผมบอกก่อนว่า ผมเดินออกมาจากห้องแล้วผมก็เอ๊ะอะไรอยู่บนหลังคารถวะตอนแรกนึกว่านกเห็นมันกระปิ๊บกระแป๊บแบบมันมีการเคลื่อนไหวใช่ไหมโอ้ยมันไม่ใช่นกแล้วมันก็ไม่ใช่แมว มันเป็นหมาว่ะ <laughs> แต่โชคดีนะหนูยังเลือกคันนี้ถ้าหนูไปนั่งบน BM หรือคันนู้นนะหนูเอ้ยค่าทำสีไม่ใช่บาท2 บาทเลยลูกเอ้ย <laughs> นี่ทุกคนอาจจะงงว่าเขาขึ้นได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูร่องรอยตรงนี้นะเห็นไหมว่ามันมีรอยแบบรอยขูดไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะเห็นไหมเห็นไหมมันเป็นรอยเท้าเขาอยู่เห็นไหมครับเป็นรอยเท้าเขาอยู่น่าจะเดินขึ้นจากหน้ากระโปรงรถ โห ภูมิใจมากคือว่าผมค่อนข้างจะภูมิใจกับน้องตัวนี้มากๆเลยนะผมเลี้ยงหมาทั้งหมด4ตัวนะครับใครที่ไม่รู้จักผมมาก่อนนะผมเลี้ยงหมาทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้คือ the best มากๆนะครับคือที่หนึ่งในใจจริงๆถือว่าผมยอมรับนะครับก็ใครที่เห็นโอ้ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นหนูขึ้นยังไงหนู มาอุ้มมาอุ้มลงมานี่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 เดี๋ยวเก่งอุ้มลงมา ผมค่อนข้างจะภูมิใจในตัวเขามากๆนะครับใครที่แบบว่าเอ้ยหมาขึ้นหลังคา อะไรนะที่ปกปักรักษาดูแลรถอยู่อะอะไรนะ แม่ย่านางใช่ไหมแม่ย่านางไม่อยู่แล้วแหละครับท่านน้องเหนียวจะขนาดนี้มาเก่งช่วยมาลูกมาใครที่เห็นไหมครับว่าสีที่เท้าเขาไม่ได้ไปเกิดมาสีนี้นะไปกระโดดลงถังสีมาครับ <laughs> ที่สุดเลยเว้ยแก รักที่สุดเลยเว้ยหมาตัวนี้ทำได้ดีมากเลยอ่ะนี่แม่เขานะแม่เขาก็เรียบร้อยนะ ไหนมาคุยกันหน่อยสิ มันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีไม่ดุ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 ภูมิใจภูมิใจไม่ดุไม่ดุไม่ดุภูมิใจภูมิใจภูมิใจไม่ดุไม่ดุครับ ภูมิใจนะ ภูมิใจนะจะหาหมาที่แบบ ฉลาดแบบหนูนะไม่ได้เจอได้ง่ายๆในประเทศไทยนะหมาที่จะปีนหลังคาบ้านแล้วเป็นข่าวได้ขนาดนี้ ไม่ได้จะเจอได้ง่ายๆนะลูก รัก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  จัดว่าภูมิใจ